ใช่อ่าแต่ว่าเรามีอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะคุยกันมากในเช้าวันนี้พี่เต๋อ
ครับผม ครับ เป็น
ได้ยินเสียง
เริ่มเลยค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวข้องกับ
แม่
เอส เอ็ม อี กับ Startup นะครับ
ได้ยินเสียงแม่มองหา
หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ช่วงหลังๆเนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยนะครับกับคำว่า Startup ให้ตกลงแล้ว มันคืออะไร เอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่นะฮะที่เป็นคนรุ่นใหม่ อยากจะเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเอส
ไม่ได้กินแล้วเอาน้ำหน่อย นี่อะไรคอแห้ง
เอ็ม อี หรือว่ามีไอเดียอะไรดีๆเป็นของตัวเองเนี่ย
แห้ง
แล้วตอนนี้กำลังมองหาเงินทุนอยู่ ฟังให้ดีครับ
เออ
ไม่แน่คุณอาจจะได้เงินทุนหลักล้านไปเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง
ทำไมเหรอลูกที่
อยากจะรู้ว่าโครงการดีๆแบบนี้คือ
ระวังสาย
ระวังระวังระวัง
โครงการอะไรนะครับ
โทษนะคะระวังสายนะคะ
เราขอเรียนเชิญคุณชาติชายยุหนาวินชัย
เปิ้ลจ๋าลูก
จากธนาคารออมสินมาพูดคุยกันถึงโครงการนี้เลยครับ
ระวังสายค่ะ
เรียนเชิญครับ
ต้องกรีดไหม
แวะแวะ
กรีดไหม กรีดไหม กรีดไหม
มันมา อ้าวเอาแว่นอ่ะเดี๋ยวใส่ตอนออกอะ
ยังเลย ยังไม่มีเวลาครึ่งชั่วโมง
เบรกเท่าไหร่เบรกสอง เออตอนท้ายมั้ย เออเออ
มี response
เอออ๋อมีตอบรับไปเลยอ๋อบ๊ายบายให้เหรอลูก เป็นนางงาม
ไหนออกออก
เป็นนางงามบ๊ายบายเป็นนางงามเลย
แล้วก็
ฮะ ให้หาหาเอา
ก็บอกให้แบบหมด
เอา ในกระเป๋า อาจจะหิว
แอมจะมาทำไม ดีแล้วมาทำไมมาทำไม เออ
กล่องสีฟ้าฟ้า
หน้าดารา